สวัสดีครับ ผมเป็นแค่ก้อนหินก้อนหนึ่ง ไม่มี skin ด้วยนะ ทีมเรามาในธีมแบบคลาสสิกคลาสสิกนะครับ แต่มีคนหลุดธีมคนหนึ่ง แต่ว่า โอ้โห เดี๋ยวหลุดธีมไม่พอ หลุดหลุด rank ด้วยเหรอ <laughs> เป็น commander ด้วยนะครับโหหลุดหลุดเยอะเลยนะ หลุดทรง แหม เท่คนเดียวเลยดิ เกมนี้ยากนิดนึงเลยนะ เจออาลีผมไม่ชอบอาลีเลย คือเล่นลัมเบอร์อาลีเป็น true damage ซึ่งก็ทำอะไรไม่ได้นะครับลัมเบอร์แม่ง เพิ่มเกราะให้ทีม แต่เจอ true damage ทำไงอะ ก็ชิบหายวายป่วง
การกลับมาของข้า
แล้วเรามากับ skin รักธรรมชาติด้วยนะครับ ดูดิ เป็นลาวาแต่มีต้นไม้โตได้นะแหม จะสมจริงไปไหนเกมนี้ กาลีดีตรงไหนนะครับ ดีตรงที่มันไกล combo กับเราได้ไหมครับ ได้นะเราทุบแล้วเขายิง โอ้โห ได้ยินเสียงเกมแล้วไม่เริ่มไม่ค่อยอยากจะฟังเลย โอ้ย เขาเคลียร์ก่อนแน่เลยเนี่ย ช่างมันเถอะ ปึ้ง นี่โจมตีซาต้าซาต้าจริงๆเอาเพนหลุดเหรอเพิ่งเห็น โอเคเรานิดหนึ่งแล้วกันนะอย่างนี้ต้องช่วยกันฟาร์มเดี๋ยวช้า ตบเข้ามุมครับเคลื่อนเคลื่อนที่หน่อย
Outrun dust.
เออตรงนี้ไปสวยครับ ต้องรีบแล้วนะครับเดี๋ยวกาลีเขาจะเอาหมดนะพี่ speed speed หน่อยพี่ speed หน่อยสวยครับ
Yes,
ฮึบ โอเคทันสองตัว
I am chocolate.
วิแต่ผมไม่ได้ดูคีปให้เขาอะ ไม่โดนเวทหรอเออไม่โดน เดี๋ยวต้องรีบฟาร์มนะเดี๋ยวจะช้าไปมาก
Flex those, uh, rumble pecs.
โอเค beautiful ครับ beautiful ถ้าตามหลักการแล้วถ้าเราเข้ากลางแล้วต่อบนน่าจะเวลสี่นะ ชิบหาย อันตรายนะอันตรายนะอย่างนี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ยโอ้ยพุ่งเลยเหรอ แย่เลยนะอย่างนี้แย่เลยนะ เดี๋ยวได้อันตีนะครับ
Careful, this is an active rock slide area.
อืมยังโดนนี่ เหมือนโชคชะตาไม่เข้าใจ โอ้ย ไปช่วย carry ดี กว่า เพราะว่า
I'll grind you into dust.
เอาเพน เพนไม่ฟาร์มป่าแล้ว <laughs> สงสัยน่าจะไปเอา dark ให้นะ แต่ไม่ฟาร์มป่า <laughs> งง อุ้ยตัวอะไรเนี่ย อันนี้ก็ตีจังเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เออ ต้องเดินมาดู carry นะครับเนี่ย เขารอจะเซิร์งเราอย่างเดียว ตั้งใจฟาร์ม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ออกรองเท้าเกาะแล้วกัน โอเค มาปิด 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 เร็ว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  และมุมนี้ครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ปึ้ม อืม ไม่โดนเขาไม่ flicker เออ เครียดเลย เครียดเลย กลับ กลับแล้วกันนะ อาการไม่ค่อยดีนะเนี่ยอย่างนี้ เพนเราเงินตามนะครับตอนนี้ ทำยังไงดีนะ ทำยังไงดีนะ
I'll grind you into dust.
สิบห้าทองครับ รับมาตึงๆ โอเค เคลียร์คลิปสวยๆครับ
Flex those, uh, rock pecs.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
โอเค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  อุ้ย แต่เลเวลเท่ากันได้อยู่นะเนี่ย ก็ยังดีนะ เคนเขายังไม่กล้าเข้านะครับ เจอสามคนเข้าไป
Throw me a rolling rock.
เขาเรียกว่าเดินกันแบบรุ่นใหญ่ โอเค ตรงนี้ออกมาได้ก็สวยอยู่ อุ้ย แล้วเลนบน เร็ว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  พี่กาลี โอ้ พี่กาลีไม่ช่วยกันเลยอะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้ โอ้ผมมีล้าง แต่เคนไม่น่ารอดนะครับ ผมไม่ให้มันล่องหน โอเค สวยอยู่ โอ้ เสียดายนะ ลูกนี้ผมน่าจะอยู่ อยู่กับแครี่ไว้นะ เพราะว่า โอ้โห กาลีก็ไม่ขึ้นมาช่วยนะ เสียดายมาก เฮ้ย <laughs> กลัวไปไม่ถึง กลัวไปไม่ถึง น่าจะไม่รอดแล้วนะ ตุ่ม รอดว่ะ
Can't stop me.
น่าจะโดดข้ามกำแพงไปนะครับ โอเค ตาม ตึ๊บ <laughs> โอเคครับ กาลีเขาน่าจะชอบฟาร์มว่า ตามยากด้วยละกาลี Oh my god
Careful, this is an active rock slide area.
โอเค โอเคเลย อืม กันป้อมอีกแล้ว โอ้โห กันไงดี มังกรอยู่อีก ตีแม่งเลยละกัน อุ้ยสวยครับ ทำได้ไงกันนะ ชนะได้ไงก่อน โอ้โห รอดไหมเนี่ย
ป้อมเลน
กำลังไปพี่
ถูกโจมตี
โอเค โอ้โห ผมดูแลไม่ไหวว่ะ ผมต้องเลือก ว่าจะดูแลคนหรือป้อม
This is an active rock slide area.
เลือกอะไรไม่ผิดหมด โอ้ เครียดว่ะ กลายเป็นเราเหมือนเล่นดาร์กเลยนะ อย่างนี้ไม่ดีนะครับ เอาเพนตายอ่ะ เป็นอะไรตายวะ ในเกมถ้าเทลไม่ตายน่าจะโอเค
I'll grind you into dust.
ผมไม่ได้เงินเลย นิดเดียวเอง อยู่ตรงกลาง โอเค อุ้ยเกือบลาดบัฟเพื่อนอีก ชีวิต
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วมันแตกอะไรง่ายขนาดนี้
Someone throw me a rolling rock.
ผมงงว่ะ บางทีเราจะต้องการเปิดแมป แต่แบบแม่งยังไงวะ ผมอาจจะต้องเป็นคนเปิดไฟนะครับ ผมเปิดไฟไม่ค่อยดีด้วย ผมชอบเล่นจังหวะสองมากที่สุดแล้วนะครับ ว่าเสี่ยงน้อยมาก ถ้ารู้ว่าแพ้เราก็แค่ไม่เปิด
This is an active rock slide area.
ถ้าเราคิด ว่าแพ้เราก็แค่ไม่เปิด คือถ้าเราคิดว่าเราไม่อยากทำเราก็แค่ไม่ทำ สไลเดอร์ไม่โดนครับ เสียดายจัด โอเคครับ ตรงนี้ดักนิดนึง
Someone throw me a rolling rock.
เทล เทลคือน่ากลัวมากนะครับ ไม่รู้จะเจออะไร เจอโจก่อน ไหวอยู่เว้ย เราตบคีบกลับมาครับ สตันครับแม่ไปช่วย โอเค
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
โจ๊กเกอร์ยืนนิ่งไปหนึ่งที สงสัยกำลังคิดทบทวนกับสิ่งที่ทำมาตลอด ยี่สิบ ปีทำอะไรดี เออ โอเค สวย ออกคีบกระเด็นไปเลยนะครับ ดูแลแต่ป้อมกลางนะ แล้วตรงกลางก็โอโจแล้วนะโอโจแล้ว
Someone throw me a rolling.
ตีต่อได้เลยนะกาลีเป็นตัวที่ตีป้อมได้ไม่ได้แย่เลยนะครับใช้ได้เลยแหละพังละมั้งนี่ไงกำแพงเมืองจีนทำไมจะไม่พังเด้งไปเลยครับขอคีฟด้วยร้อยสามสิบบาทโอ้โหมีบัฟฟ้านะจ๊ะเผื่อสนเผื่อสนนี่ไงไล่ไล่ไล่ไม่โดนป้อมตีด้วยนะครับสตันไปหนึ่งทีตีครับอย่างนี้เด้งไปหาเพื่อนสไลด์เอ้าโอเคตายอยู่โอ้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 ตีเลยตีโอ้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 ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเอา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 เออ งงเลยดิแต่ตรงนี้เพนเพนยังไงไม่น่ารอดว่ะปึ้ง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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยากยากและอลิเงินเยอะสุดเหรอโอ้เงินเยอะจริงครับอลิ
This is an active rock slide area.
หลบมีตัดเลือดอยู่นะน่าจะน่าจะยากนะครับตัวเราไม่มีตัวเบิร์ดดีๆด้วยโอ้ my god อึ๊บหลบอึ๊บหลบอึ๊บอุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นแล้วพี่กาลีเห็นตรงนี้ไหมเนี่ยพี่กาลีดูไม่สนใจไม่กลัวอะไรเลยนะครับชีวิตสงสัยเขารู้เลยว่าผมแบบเซฟให้ดีจัดอันติกำแพงเมืองจีนโอ้โหอันติออกไปแล้วนี่หว่าสิบห้าวิได้กำแพงเมืองจีนอีกเนาะปึ๊บสไลด์มาตบนี่ไงโดนไปดิผมรู้หมดอะมาก่อนการนะครับการนิมิตนี่การนี้ด้วยนะขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อยอุ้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 ยเคหน่อยอืมทุบไปหนึ่งทีครับไม่รู้โดนหรือเปล่าไปตามมาตบเข้ามุมครับไม่หนีเรียบร้อยได้อยู่นะแต่ไม่มีคนกันบนครับเออฝากดูแลป้อมด้วยโอเคเคนเปิดแล้วเซนิวเห็นอย่างนี้ป้อมแตกครับเคนกลับไม่ได้อะไรเลยนอกจากเคนหนึ่งตัว ตบแม่ง สไลด์ ซาตาอยู่นี่ โอ้โห แม่งอ่านแบบโคตรเก่งไอ้บันโคตรโหดโคตรอันตรายนะครับ ขี่ฟันจัด สไลด์มาตบ ไม่โดนว่ะ นึกว่าเรียน geometry มาดีแล้ว มันยังดีไม่พอแล้ว ซาตามาตรงนี้ หลบระเบิด โดนได้ไง ปึ๊บ และทุบโยกหัว อื้อหือ อื้อหือ ยิง เอา เอา ยิง ยิง ตบเข้ามุมครับ ไม่ให้ดิ้น เอา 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 ชิบหาย เอา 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 อันตีไปก่อนครับ เอา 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 ไม่ได้อะไรสักอย่าง เอา ยิงไป ยิงไป ยิง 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 รอฮีเลือดครับ เทลน่าจะยังไม่ได้เจาะเกาะนะ ยังไม่แรง เออ
Flex those
เทล ไม่ว่าเพนเลยเหรอ ก็ว่าทำไมยิงเบาๆ อ๋อ เอาของกันอยู่ ปึ๊บตบ อุ้ย ไม่โดน ตบเมลเพนกันใครครับ โจ๊กเกอร์เหรอ น่ากลัวจริงครับ น่ากลัวจริง เทลบัฟฟ้าตรงนี้ ยิงอัดเลย น่าจะได้ไม่ยากครับ สวยงาม กลางต่อครับ ตบมา โอ้แต่เมลเพนเทล ชิ้นแรกด้วยนะครับเนี่ย ตรงนี้คืออะไรเนี่ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย บินเหรอ บินเหรอ โอ้แล้วบินขึ้นด้วยนะครับ ตบมุมก่อน โอ้แล้วดูครับ ดูแสงในภาพ เทล เทล เทลจะวิ่งไปถึงไหน งงเลยนะครับ แม่งวิ่งให้ผมงง ตบมุม อันติลม สไลด์ไม่โดน ตบ ตบไม่โดน อันติโดน ตบ มันเอาผมจะหมด บุ้ม โอ้โหเงี้ยเราบอดี้ เอาแล้วไง แต่ป้อมเราแตกนะครับ ไม่รู้ป้อมไหน เอาเอาเอา โอ้โห คืองงไปหมดเลยนะครับ เกมนี้ เล่นด้วยความงง ไม่รู้ว่าเรากำลังใช้สูตรอะไรกันอยู่นะตอนนี้
This is an active rock slide area.
งงไป หมดแล้ว เอา เอา เอาไก่อาแล้วกันนะ ถ้าเป็นอย่างนี้
Can't stop me.
โอ้แล้วดูครับ ดูเพลงเขาซัด ไม่โดน
Flex those uh, rock pecs.
อืมสไลด์ตี อ่าตบไม่โดนอีกเนาะ เราจำไม่ได้นะ skill โดนครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ อืมตบมุมเอาเอา อืม เอาเอา เอาไปดีกว่า โอเคครับชิ้นต่อไปของเทลเป็นเจาะเกาะแล้วนะครับ ของกันเขาเยอะจริงเทลเลือกโคตรอึดอะ <laughs> แต่เบาไปหน่อย แต่ Mail of Pain นี่โหเป็น choice ที่น่าสนใจนะครับ ตบมุมเรียบร้อยตาย ยืนอย่างนี้ครับยืนอย่างนี้เขาจะได้ แล้ว flicker flicker อย่างนี้ ตึงไปหรือเปล่าครับ ไม่มีคีมนะไปเอา dark ดีกว่า
Careful, this is an active rock slide area.
เออ กาลี โอ้โห เกมนี้มึนงงนะมึนงงนิดนึง อุ้ย ตบมุมครับ
Somebody
เอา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 
lollipop.
เอายังไง งง ตบมีต้นบอดี้อีก เอาตบไม่โดน เอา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 เออ ดีนะครับเทลเราอึดดี แต่ก็เบาดีเหมือนกัน มีว่าเพนกันกันเคนกันโจ๊กเกอร์โหสูตรนี้ ใช้ได้นะครับเออเออ เออ นั่นแหละครับไม่มีแต่หรอก ใช้ได้คือใช้ได้แหละผมว่า งงเลย
I'll grind you into dust.
อึดจัดนะครับและชิ้นแรกด้วยไงประเด็น ใจเขาแบบกลัวตาย แต่ไม่ว่าเพนมันไม่ค่อยช่วยกับ เอลิเท่าไหร่เอลิไม่มีอะไรช่วยนอกจาก amulet เป็นก้อนเนื้อมันตีไปวันๆนะ โอเคน่าจะได้ป้อมนะครับ ดีเลยนะดีเลย ได้จอก่อนแล้วเหรอได้จอก่อนแล้วครับ
Yes.
คิดว่าชิ้นสุดท้ายเป็นอะไรนะครับผมไม่รู้เลย โอ้ดูยิงครับดูยิงโอ้ดูซอย ซอยอลิไปไม่รู้กี่กี่สิบนัดนะครับ <laughs> แม่งยังยืนหยัดได้อยู่อ่ะโคตรคนเหล็ก เออเราตบไปก่อนโอ้โหโอ้โห คนเหล็กก็ไม่ไหวครับตรงนี้ อืม เอา เรายืนอย่างนี้ไว้นะครับ รับโล่ให้ทีมนะ ตบเอาแทงเลย อืมเอา โอ้ โอเคเรารอด ตอนนี้เรารอ amulet heal นะเพราะฉะนั้นใจเย็นนิดนึง เอายืนอย่างนี้ครับ เอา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  งงเลยนะครับ เกาะเพื่อนเฉย โอเคเรายืนใกล้ๆเพื่อนไว้ ทำตัวเหมือนมีประโยชน์ ถึงแม้จะไม่ค่อยมี ยืนยืนไว้ก่อนครับ บางทีเราก็ไม่ต้องเข้าใจว่าอะไรเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวมันเกิดขึ้นเอง โอเคเรายืน ดูดิดูดิ โอ้โห เป็นยังไงล่ะครับ อึดเกิน อึดเกิน เจอพลัง aura buff ไม่ครับ เคน skill ไม่โดน โอเค โอเค อืม เคนอีกแล้ว เรายืนชิดไปนะครับ ยืนชิดแชร์เกาะ อุ้ย เอา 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 skill โอเค เราผมว่าป้องกันเทลน่าจะมีประโยชน์กว่า กาลีมันแบบขึ้นบ้านไม่ค่อยเก่งเท่าเทลนะ ตอนนี้เรารออะไรก็ไม่รู้นะครับ อุ๊ย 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 เคนมา โอ้ อันนี้รอดไง โอเค เคนตายครับ บินไหม ไม่บินก็โดน โอ้โห โอ้โห แล้วตามเข้ามาซ้ำ นี่ไง พุ่งเข้ามา กลัวไม่โดน เฮ้ย โอ้โห มัน มันจบแล้ว อนาคิน มันจบแล้วล่ะ อนาคิน ดูเทลครับ เทล เน้น เน้นยิง ต้องเน้นยิงแหละ ไม่รู้จะเน้นอะไรละ เอายิงผมสิ ยิงผมสิ เจ็บนะ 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 อุ๊ย อุ๊ย เอา เอา โอ้โห โอ้ เห็นเทลยิงแล้ว เมื่อยมือแทน เอา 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 ชิบหาย เอาโดนผมอีก เอา เออ เอาดิ เออ อืม เอา อืม ไปดีกว่าเว้ย เอายังอีกเหรอ เอา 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 เอาไป เอา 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 เอายังไง งงไปหมด อืม เอา เพนอีกตัว เอา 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 งงไปหมด ตามเกมไม่ทันแล้วครับตอนนี้ เกมนำเราไปเยอะแล้วครับ <laughs> โอ้ โอ้ ผมงง <laughs> คือผมไม่เข้าใจว่าอะไรมันเกิดขึ้นเลยจริงๆนะตอนนี้ เราเดินตามรูปเกมไหมครับ เราเล่นโรม เราเดินนำเกมตลอด อืม นี่ไงกำแพงเมืองจีนพันเก้าเป็นยังไงล่ะ หัวสุดหัวโซ หัวโนเลยทีเดียว ฮึบบึ้ม เป็นไงล่ะครับ เค เค พี อันนี้ อันนี้ไปอีกตัว กันป้อมได้ไหมเนี่ยใครสักคน ผมเอง อืม เป๊ะ ดูครับ ดู damage ผมเลย สี่ร้อย สี่ร้อย โอ้ครับโดมิโนอุ้ย แมนจ้า โอ้ยยี่สิบนาทีเหรอเกมนี้ น่าเบื่อชิบหาย เฮ้ยใครเนี่ย มันตีไปมั่วๆครับเผื่อโดนเออไม่โดนแต่ได้ล้างครับ โอ้โหเวเลน เวเลน อะไรมันจะขนาดนั้นครับ อืมเอาเอาเทลเอาเทล เอาเอาเอา เอาอะไรมันจะขนาดนั้นครับ อืมเอาเอา มันอยู่ฝั่งนี้แหละ เอาเอาเอาไม่ใช่ เอาไปเถอะ อืม งงไปหมด หัวไข่เลยครับหัวไข่เลยเป็นไฟที่มหัศจรรย์เกินเข้าใจ ห้ามกลับครับตรงนี้ ดูไว้ ดูไว้ ตบแม่งเลยเอาเอา เอ้ยแล้วแม่งไม่หลุดล้มเหมือนสักทีว่าไอ้เคน ขอได้ไหมบัฟเนี่ยโอ้โหไม่ได้นะครับแต่รีกลับมาอยู่นิดนึง โอ้อยากได้บัฟฟ้าวะ เคนอีกแล้วเดินไล่แม่งเลย หลุดยัง ยังไม่หลุดอีกเหรอ เอาบอมแตกเลยทีนี้ เอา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 ศูนย์แม่งเยอะอีก เอาเอา เอาเอาชิบหายดิ นี่ใครเนี่ย เออเอาดิ ตบมุม หลบมาตรงนี้ เออ ตายเว้ย ไป เอาโอ้โห อันติฟิกเกอร์ ยังไง เอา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  เอาเอาไล่ไล่เอาเอาโดน เอาสตันเอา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 เคน เอาเคนเอาจะล้วงไหม เอาเอาเอาล้วงล้วงล้วง โอ้เรารอดเหมือนกันครับเอาเอาอย่างนี้จบสักที มาดิมาดิ มาดิยิงดิยิงดิ เอาบินบิน บินไปไหนเนี่ยเอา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  เอาเจ็บเจ็บ เอาแล้วดูเทลเราครับแล้วดูเทลเรา โอ้โหยิงโอ้ยิงสิบกว่านัด เมื่อยมือแทน เทลใสป้องกันตัวล้วง เมื่อสามารถไปทำตามกันได้นะครับแต่จะเมื่อยมือหน่อยเวลากดยิง อืม work ว่า work อืมซื้อเลยครับซื้อเลย แต่ผมคงไม่แบบใจกล้าเท่าเขาออกแม่งชิ้นแรก เราคิดสภาพนะครับออก Mail of Pain ชิ้นแรกอะแล้วนั่งฟาร์ม creep อะโอ้โหเพื่อนๆคงแบบสนุกแหละ จิตสัมผัสจัด โอ้ยแต่ damage เทลเขาไม่แย่เลยนะครับแสนหก นี่ขนาด สูตร Mail of Pain ชิ้นแรก โอ้ผมอยากกลับไปดู replay ตอนเขาเคลียร์ creep เลยปะ